สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแจม ไม่มีอะไรมาก แค่อยากบอกว่าข้าวขาหมูแดกไม่ได้เลย อย่าไปแดก
มึงมาแดกแน่เลย
อย่าไปแดก แนะนำครีมดีกว่า กับเจ๊หมวย ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้เชี่ยวชาญด้านความงามของคาลอมฟอง
ค่ะแนะนำครีมปุ๊บก็จะรีบขายให้เลยนะคะถ้าขายให้ปุ๊บหาซื้อไม่ได้ก็บึ่งตรงมานี่เลยนะคะ เบิงเบิง บึ่งตรงหรือแว้นมาเลยนะคะมาที่
อ่า
BTS กรุงธนบุรีค่ะลงมาปุ๊บขึ้นมาเลยชั้น 15 บริษัทอโรมาเฮลตี้แคร์ค่ะ
มีถั่วไหม
ไม่มีค่ะถั่วตอนนี้ไม่มีขายจะขายครีมก่อนค่ะ
กินได้ไหม
อ๋อครีมกินได้ค่ะถ้าสวยถึงจะกินได้นะคะ กินเข้าไปเลยค่ะรับรองสวยแน่นอนนี่ก็พูดเล่นกันนะคะ หาซื้อได้ตามร้านสปานะคะทั่วไปร้านเสริมสวยค่ะ ไม่มีอะไรมากตอนนี้อัดแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไป รับรองคลิปต่อไปก็คือ XXC บวก หาขาหมูกินกันต่อไปค่ะ จบสคริปต์